ลาภพรหมรัตนะนั่นเองนะฮะ รองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ IV Global นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยโซนนี้ จะยืนไม่ยืนจะจบไหมอ่ะเชิญค่ะ
ก็เอาเป็นว่านะคะ ตลาดหุ้นไทยก็เข้าใกล้ 1,500 จุด จริงๆแล้วโดยโทนใหญ่ๆก็ไปตามกรอบที่คาดการณ์อยู่แล้วแหละ
ค่ะค่ะ
ภายหลังจากที่เรามีความชัดเจนในหลายๆเรื่องนะคะ ทีนี้การเข้าใกล้เนี่ยเราก็เคยคุยกันอยู่แล้วว่ามันต้องมีปัจจัยที่จะทำให้ SET Index เนี่ยขยับเข้าไปหา
อืม
1,500 ถ้ามอนจำได้นะคะ ก็คือบอกว่า
ค่ะค่ะ
มันจะต้องมีปัจจัยใหม่เพิ่ม อย่างเช่นการปรับลดดอกเบี้ย หรือเรื่องอันอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของผลประกอบการหรืออะไรเงี้ยที่มันจะผลักให้ SET Index เข้าใกล้ 1,500 อะค่ะ ดังนั้นพอเมื่อวานนี้กนง.เนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ เดี๋ยวพอดีเสียงมันเข้าหูพี่ก๊อฟนะคะแป๊บหนึ่งนะพอกนง.เนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ก่อนเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการเซอร์ไพรส์ตลาด SET Index ก็เลยมีการปรับตัวตอบรับทางด้านบวกค่อนข้างเร็วแล้วก็เบรกกรอบไอ้ 1,470 จุดซึ่งที่ระดับนี้เราเบรกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละแต่ว่ามันมีการย่อๆตัวดูอ่อนแอหน่อยหนึ่งในช่วงของระหว่างสัปดาห์ตอนต้นสัปดาห์ของสัปดาห์ที่ผ่านสัปดาห์นี้ค่ะดังนั้นพอเมื่อวานนี้เบรกขึ้นไปได้เนี่ย เซ็ตก็เลยมีเขาเรียกว่า upside ที่จะขยับเข้าไปหา 1,500 จุดแต่ที่ระดับ 1,500 จุดอย่างที่พี่ก๊อฟเคยเล่านะคะว่าพี่ก๊อฟก็ยังมองเหมือนเดิมว่าที่ระดับ 1,500 จุดเนี่ยมันเป็นระดับที่มีนัยยะสำคัญ ก็คือว่ากว่าเราจะหลุดกรอบนี้เราก็ใช้เวลาสักพักกว่าจะหลุดดังนั้นกว่าที่เราจะเบรกกลับขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้น SET Index ที่เวลาเราขยับขึ้นไปแล้วกว่าจะเบรกกรอบ 1,500 วันนี้เราก็เลยมองว่าที่ระดับเข้าใกล้ 1,500 จุดอาจจะมีโอกาสต่อการที่เซ็ตจะถูกขายทำกำไร สลับออกมานะคะแต่ทีนี้เนี่ยการที่จะเบรก 1,500 จุดไม่ใช่ว่าจะเกิดไม่ได้นะคะเพราะว่าในลักษณะของการที่กนง.ปรับตัวปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% เนี่ยมันทำให้ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมีการคาดการณ์กันว่าไอ้ตัวของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ถูกลดต้นทุนลงนะคะด้วยการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยรวมถึงการคาดหมายว่าไอ้ตัวของ โอกาสต่อการที่เศรษฐกิจจะดีขึ้นด้วยการที่ถูกทอนเรื่องของดอกเบี้ยลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ EPS ของทางด้านตลาดโดยภาพรวมเนี่ยขยับขึ้นแล้วก็ PE ของตลาดอาจจะถูกเร่งขึ้นไปในลักษณะที่มีกรอบที่สูงขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ในกรอบของปีหน้าเนี่ยคือปี 68อะ Target Set Index ของทางด้านนักวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานน่าจะขยับขึ้นด้วยนะคะซึ่งตอนแต่เดิมเนี่ย Target ของเซ็ตในรอบปี 67 เนี่ยมันจะไปตันๆอยู่ที่ระดับประมาณ 1,500 กรอบจะอยู่ประมาณ 1,500 ไปถึงไม่เกิน 1,550 แหละ ตันๆอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ในกรอบของปีหน้าเนี่ยน่าจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ระดับประมาณสัก 1,600 ไปถึงระดับประมาณ 1,650 จุดอ่ะก็ตอนนี้เอาคร่าวๆก่อนประมาณนี้ ที่อีกหน่อยอาจจะเห็นนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานขยับไอ้ตัวนี้กรอบขึ้นไปนะคะด้วยการที่มองว่า EPS อาจจะเล่นที่ระดับ100บาทแล้วก็ไอ้ตัวของ PE อาจจะขยับขึ้นไปจากประมาณ15เท่าไปเป็น16เท่าถึง 16.5 เท่าอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นไอ้ตัวของ target set เนี่ยมันอาจจะขยับในโอกาสต่อไปในขณะที่ในกรอบวันนี้ SET Index ของบ้านเราอาจจะชนกรอบแนวต้านใกล้ 1,495 ถึง 1,500 อาจจะเห็นการขายสลับออกมาก่อนนะคะ ดังนั้นคำถามของม่อนก็คือว่าวันนี้จะผ่านไหม
ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ
ถ้าให้น้ำหนักวันนี้พี่ก็ว่าน่าจะยังติดก่อนนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ขึ้นมา คือเมื่อวานเราขึ้นด้วยกนง. 20 จุดวันนี้ถ้าขึ้นอีกหน่อยนึงติดกรอบประมาณ 1,500 ก็ยังพอติดอยู่ก่อนนะคะ
อืม จิตกรอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ติดก่อนแต่ว่า
ได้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 
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามันไม่ใช่บอกว่าจะไม่เบรกนะคะเพราะว่า target ของทางด้าน SET Index ของนักวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเขาก็น่าจะมีการขยับขึ้นในโอกาสต่อไปค่ะทีนี้พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกนง.นิดนึงว่า ภายใต้กนง.ที่เขามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขามีการปรับเป้าเศรษฐกิจในลักษณะของปี67ขึ้น จากเดิมประมาณ 2.6 ไปเป็น 2.7 แต่ว่าปรับเป้าปีหน้าลงนะจากเดิม3ไปเหลือแค่ 2.9 นะคะแล้วก็ปรับ ให้กรอบของเงินเฟ้อใกล้ๆกรอบเดิมคืออยู่ที่ประมาณสัก 0.5 ถึงประมาณ 1.2% ความหมายโดยรวมๆก็คือว่า เศรษฐกิจปีนี้ดีขึ้น มาบ้างนะคะเขาก็เลยปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแต่ว่าเศรษฐกิจปีหน้าอาจจะถูก เรื่องของที่เขายังกังวลก็คือเรื่องของส่งออกอะค่ะดังนั้นพอเป็นภาพอย่างนี้เนี่ยโดยรวมๆก็ยังไม่มีอะไรที่เกินความคาดหมายของตลาดที่คาดไว้อะแต่เพียงแต่ว่ามันเร็วกว่าที่ตลาดคาดไว้เซ็ตมันก็เลยตอบรับค่อนข้างดีกว่าในช่วงของที่มันจะไปเกิดในเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็เราก็มองไว้อยู่แล้วว่าหุ้นในรายของกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มที่ได้ประโยชน์หลักๆก็ประมาณนี้นะคะหนึ่งคือกลุ่ม Finance เนี่ยได้ประโยชน์แน่ๆเพราะว่าเขาเวลาเขาปล่อยดอกเบี้ยเนี่ยเขาปล่อยอัตราดอกเบี้ยที่แบบคงที่อ่ะดังนั้นในขณะที่ดอกเบี้ยต้นทุนเขาลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้สเปรดเขากว้างขึ้นกลุ่ม
ค่ะค่ะ
Finance ก็จะเป็นกลุ่มแรกๆเลยได้ประโยชน์อันที่2คือกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์กลุ่มนี้เนี่ยมันได้ประโยชน์ทั้งลูกค้าและได้ประโยชน์ทั้งตัวของผู้ประกอบการด้วยผู้ประกอบการก็ที่มีคืออสังหาจะเป็นบริษัทที่มีหนี้สูงเหมือนกันนะดังนั้นพอมันมีหนี้เนี่ยต้นทุนดอกเบี้ยที่ลงก็ลดหนี้ด้วยเขาเรียกว่าลดดอกเบี้ยด้วยในขณะที่ตัวของทางด้านของลูกค้าเนี่ยเวลาดอกเบี้ยลงมันก็คือกระตุ้นต่อการที่อาจจะมีการจับจ่ายโดยการซื้อบ้านได้มากขึ้นนะคะอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มนี้ก็มีหนี้เยอะดังนั้นเนี่ยในลักษณะของกลุ่มโรงไฟฟ้าก็จะได้ประโยชน์ส่วนกลุ่มของทางด้าน ICT เนี่ยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในหุ้นเทคนะในบ้านเราเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของทางด้านอาจจะเป็นเรื่องของ จริงๆถ้ามองในมุมของการ trading เนี่ยกลุ่มของ ICT บางตัวอย่าง Advance เนี่ยเขามี dividend ค่อนข้างสูงนะคะ InTouch Dividend แต่
ค่ะ
InTouch อีกหน่อยเป็นควบกับ Gulf แล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยก็เลยพูดแต่
อ๋อใช่ใช่
Advance อย่างเดียวแล้วกันว่ามี dividend อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะดังนั้นเวลาดอกเบี้ยมันลงเนี่ยคนก็จะมาช้อปปิ้งหุ้น dividend yield สูงๆเนี่ย
อืม
มากขึ้นดังนั้นหุ้น dividend ก็จะขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของทางด้าน ค้าปลีกอย่างเงี้ยกลุ่มค้าปลีกกลุ่มของอาหารก็จะได้ในแง่ของว่าพอคนเรามีเงินเหลือก็จะไป
อืม
เขาเรียกว่าจับจ่ายมากขึ้นนะคะดังนั้นการกระจายตัวของหุ้นเนี่ยมันก็เลยทำได้กว้างขึ้นทีนี้หุ้นในกลุ่ม Finance เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าในรอบ3ปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นกลุ่มที่ลงเยอะกว่ากลุ่มอื่นน่ะดังนั้นเมื่อกี้คำถามที่บอกว่ามันจะไปได้อีกไหมกลุ่มนี้มันอาจจะมีการ rebound กลับได้ต่ออีก
ค่ะ
แต่มันก็ต้องถูกเลือกวนนะคะ
อ่า
อย่างเช่น ในช่วงที่ผ่านมาพี่ก๊อฟเลือกแนะนำซิงเกอร์ก็แนะนำไป หลายรอบแล้วแหละนะคะวันนี้ก็ถ้าวันนี้ก็คงไม่ได้แนะนำซิงเกอร์เพราะว่าซิงเกอร์ก็แนะนำไอ้ที่หลังสุดเนี่ยก็แนะนำไปในช่วงวันที่9อ่ะ
แล้ว
ก็คือวันพุธที่แล้วก่อนลาพักร้อนไปก็แนะนำซิงเกอร์
อ่าค่ะ ค่ะ
เมื่อวันจันทร์ก็แนะนำ
แล้ว
KKP ไป Advance Delta อย่างเงี้ย
แล้ววันพฤหัสล่ะฮะพี่กอฟ
พฤหัสที่แล้วลา
พฤหัสนี้ค่ะพฤหัสนี้
พฤหัสนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าก่อนจะเข้าพฤหัสนี้คือวันพฤหัสที่จะแนะนำวันนี้มันจะเป็นหุ้นที่อาจจะไม่ใช่
ค่ะ <laughs> ได้ได้ ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวที่เคยแนะนำเดิมๆเอางี้ละกันเพราะว่าตัวแนะนำเดิมๆเนี่ยเราแนะนำไปก่อนแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ อืม
คือมันไม่ใช่ไม่ขึ้นคือมันขึ้นไปแล้วแหละแล้วเราก็แนะนำไปแล้วด้วยอย่างซิงเกอร์ก็แนะนำไปเมื่อวันพุธที่แล้ว
อืม ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
KKP แนะนำไปวันจันทร์
อืม
Delta Advance ก็แนะนำวันจันทร์เนี่ยก็ขึ้นมา
อืม
SGC ก็แนะนำเมื่อวานอย่างเงี้ยก็ขึ้นมานะคะวันนี้ก็เลยแนะนำมาที่ตัวของ AEON นะคะ
อ๋อ
AEON เนี่ยก็คือ
พูดตัวนี้พี่ก๊อฟก็ตามนะจำได้อืม
ก็วนหลายรอบวนหลายรอบมากเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ทีนี้
พี่อ้อนค่ะ
ก็คือจริงๆตัวที่วนหลายรอบรอบนี้ค่ะมันมีหลายตัวนะแต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเอาทีละอย่างกันนะคะ
ค่ะ ได้ได้ได้ค่ะค่ะ
ทีนี้เอาตัวของ AEON ก่อนAEON อยู่ในกลุ่มของทางด้าน Finance เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางด้านของเรื่องของการสินเชื่อที่เป็นพวกสินเชื่อ บัตรเครดิตอะไรพวกนี้นะคะทีนี้ตัวของเขาเองแล้วก็เป็นสินเชื่อบุคคลด้วยอะค่ะดังนั้นในตัวของ
อ่าใช่ ส่วนบุคคล อืม
AEON เนี่ยเรามีมุมมองว่าน่าจะมีโอกาสตอบรับเรื่องของเรื่องดอกเบี้ยที่มีการปรับตัวลดลงนะคะก็น่าจะมีโอกาสของการไต่ระดับเป็นไปในเชิงของการ rebound กลับได้ทีนี้ AEON เนี่ยมันอาจจะติดกรอบนิดนึงก่อนเบื้องต้นนะคะมันอาจจะติดกรอบแนวต้านที่ระดับประมาณ146ก่อนเมื่อเช้าไป148มันมี2ระดับอะคือ116 148แล้วก็150นะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะติดกรอบตรงนี้ไปก่อนนะประมาณใกล้ๆ150แต่ว่ากรอบแกว่งเขาจะอยู่ประมาณ140ถึง150บาทแต่ว่าถ้าเอากรอบของวันนี้ก็ประเมินไว้จากจุดปิดเมื่อวาน144บาทเนี่ย มีกรอบตั้งรับอยู่2ระดับคือ140กับ142นะคะแล้วก็จะติดกรอบแนวต้าน2ระดับประมาณ146กับ150แต่ว่าโดยโทนใหญ่ๆแล้วอะ มันมีแนวโน้ม rebound กลับนะคะ ให้เห็นว่าทำไมจะ rebound กลับ เพราะว่าระดับราคาของหุ้นเนี่ยเคยอยู่กรอบด้านบนเอากลมๆแบบไม่ต้อง high สุดนะ ประมาณ 200 อ่ะ ลงไป low อยู่100 นึงอ่ะ
อื ม
มันลงไปครึ่งทาง
ค่ะค่ะ
นะคะ ลงไปครึ่งหนึ่งนะดังนั้นตอนนี้จาก100 นึงเนี่ย
โอ้ เออ
rebound กลับขึ้นมาอาจจะชนกรอบประมาณใกล้ๆ150 ก่อน แต่ว่า
อืม
โดยโทนแล้วน่าจะอยู่ในโซนของการ rebound ระยะสั้นๆได้นะคะ ก็ถ้าเบรก150 ก็จะมีการไต่ระดับไป มันจะแกว่งกรอบละ2บาทเข้าไปหาประมาณสัก160 บาทนะคะก็โทนไปทางด้าน
ค่ะค่ะ อืม
rebound แล้วกัน ใช้คำว่า rebound นะคะ เนาะ
ค่ะค่ะ
คือหุ้นตัวนี้ยังไม่ได้เป็นหุ้นที่ เขาเรียกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ก๊อฟจะแนะนำหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะคะ แต่วันนี้ที่มาแนะนำอาจจะเป็นหุ้นที่ดูอ่อนแรงกว่าเซ็ตหน่อยนึง
อืม
แต่ว่ายังมี gap ที่น่าจะเกิดโอกาสของการ rebound กลับอะค่ะ ก็เลยมาเลือกที่ตัว
ค่ะ
AEON นะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวของทางด้าน แป๊บนึงนะคะ ตัวที่2ก็ไม่ได้แนะนำมานานมากแล้วอ่ะ
อืมค่ะค่ะ
ก็คือตัวของ JMT นะคะ ตัวนี้หูไม่กล้าแนะนำมามากแล้วอ่ะ
โอ้ไล่มาเมื่อวานเนาะ
เพราะมันเป็นหุ้นที่อ่อนแรงกว่าเซ็ตอ่ะ
ใช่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 
ความหมายที่ไม่กล้าแนะนำคือปกติเวลาแนะนำเก็งกำไรอ่ะ
ใช่
พี่ก็จะเลือกหุ้นที่ต้อง แข็งแกร่งกว่าเซ็ตอะค่ะ เพื่อที่เราจะเก็งกำไรแล้วเราจะเขาเรียกว่าอะไรไต่ระดับไปทางด้านบวกที่ดีกว่านะคะ ดังนั้นหุ้นที่อ่อนแรงกว่าเซ็ตอะเราก็ไม่กล้าเลือกในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าเมื่อวานนี้ตัวของกลุ่ม JMart อะก็ขยับมา จริงๆก่อนหน้านั้นหุ้นในกลุ่ม JMart ที่พี่ก๊อฟเลือกมาตัวแรกก็เป็นซิงเกอร์แหละที่วนมาวนไป นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ถูกเลือกก็เมื่อวานนี้เก็งกำไรไปก็จะเป็นตัวของ SGC นะคะ ทีนี้มาวันนี้ก็มาเลือกที่ตัวของ JMT ทีนี้ตัวของ JMT พี่ก๊อฟก็ขอ remark ไว้นิดนึงนะคะ ว่าถ้าใครจะเก็งกำไรเนี่ยตัวที่อ่อนแรงกว่าเซ็ตโดยรวมเนี่ย เวลาเก็งกำไรเราต้องยอมรับว่าถ้ามันผิดจังหวะ เราต้อง stop ในการเก็งกำไรได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาหุ้นมันอ่อนแรงกว่าเซ็ตมันอาจจะมีอะไรอะเรียกว่าแรงขายที่จะสลับออกมา
ค่ะ
หรืออาจจะมีประเด็นที่มันเป็นข่าวเฉพาะที่อาจจะต้องติดตามในโอกาสต่อไปนะคะ
อืม
ดูโทนของผลประกอบการด้วย เพราะว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยยังไงก็ต้องอิงกับเรื่องของผลประกอบการด้วยเป็นหลักนะคะ เมื่อวานนี้เกิดการไต่ระดับ rebound มาปิดตลาดที่ 21.40 บาท แต่ว่า ตัวของ JMT อ่ะเวลาหุ้นเขาจะหุ้นอ่อนแรงกว่าเซ็ตเวลาเขา rebound เนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีอุปสรรคเสมอพี่ก็ให้คำนี้แล้วกัน คืออุปสรรคก็คือแนวต้านเป็นระยะระยะไปนะคะ มันกว่าจะผ่านพวกนี้มันใช้กรอบระยะเวลาเหมือนกันนะดังนั้นตัวของ JMT ที่แนะนำก็คือเป็นการแนะนำภายใต้การยืนเหนือกรอบ 20 บาทนะคะ แล้วก็กรอบแกว่งจะอยู่ประมาณสัก 20.5 ถึง 21 บาทที่เป็นแนวรับอ่ะ แล้วก็ด้านบนจะติดกรอบอยู่ประมาณใกล้ๆ 22 มันดูเหมือนไม่กว้างนะคะ เพราะว่ามันมีอุปสรรคเป็นระยะระยะ <laughs> แล้วก็ถ้าสมมติเบรก 22 บาทได้เนี่ย มันก็จะมีอีกประมาณสัก 30-50 ตังค์ไป 22.5 ดังนั้นอาจจะเห็นยังกรอบไม่กว้างนะคะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ มันเริ่มเห็นกรอบของการ มีแนวโน้มจะ rebound แล้วกันประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวที่3นะคะ ก็จะเป็นตัวของ True นะคะ
โอ้โหแรงนะจ๊ะ
คือตัวของ True เนี่ยมันเป็นตัวที่ ก็แนะนำวนหลายรอบเหมือนกัน <laughs> ก็แนะนำวนหลายรอบมีแต่เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ไปแล้วไปอีกค่ะ ค่ะ ตัวนี้ ชนะเลิศค่ะ
ที่พี่ก๊อฟจะแนะนำกลุ่มของ ICT จะมีแนะนำอยู่ 4 ตัวในช่วงที่ผ่านมา
อืมค่ะ
ก็จะแนะนำวนอยู่เนี่ยมี True
โอ้ 12บาทเลยนะ
ไทยคม มี True ไทยคม Advance แล้วก็ InTouch มี InTouch ที่ในช่วงที่ตลาดดูเหมือนแคบๆอ่ะมันจะแนะนำภายใต้กรอบของการควบรวมระหว่าง
ค่ะ อืม
Gulf กับ InTouch ตอนนั้นก็แนะนำยังไม่ผ่านกรอบ100เลยนะ อันนั้นก็คือแนะนำจากการที่มองว่าประเด็นควบรวมเนี่ยน่าจะทำให้ตัวของหุ้นเหล่านี้
ค่ะค่ะค่ะ
มีเทรนด์ของการ trading ไปทางด้านบวกแล้วมันก็ขยับบวกพอคือตอนก่อนจะขยับก็ใช้เวลามากเหมือนกันทั้ง Gulf แล้วก็ InTouch นะคะรวมถึง
อืม
Advance ด้วยทีนี้ตัวของ True เนี่ยตอนนี้ เขากว่าจะขยับเบรกกรอบ 11.5 เนี่ยใช้ระยะเวลา3 วีคนะคะดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดขยับแบบพยายามที่เหมือนจะเบรกได้พี่ก๊อฟก็เลยแนะนำเก็งกำไรเข้ามาแต่ว่ามันอาจจะมีกรอบแนวต้านเป็นระยะเหมือนกันก็จะติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้12กับ 12.2 ก่อนคือกรอบก็อาจจะมี50ตังค์นะแต่ว่าเทรนด์มันไปทางด้านบวกแล้วกันนะคะหุ้นตัวนี้จะดูแข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะคะ
โอ
ตัวสุดท้าย้นะ
สุดยอดสุดยอด ไปแล้วไปอีกไป
ตัวสุดท้าย คือ
อ่ะเชิญเชิญ
หุ้นที่จะแข็งแกร่งกว่าเซ็ตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่แนะนำวนหลายรอบก็จะมี Gulf Advance InTouch True ตัวของ BA อย่างเงี้ยนะคะก่อนหน้านั้นที่แนะนำนะที่วนๆไปหลายรอบแล้วก็ มีตัวไหนอีกอะจำไม่ได้ละ
True ต่อไป
ก็วนไปหลายๆรอบเนี่ยมันจะแนะนำไปไม่รู้กี่รอบอะวนกันอยู่นั่นแหละทีนี้ไอ้ตัวสุดท้ายวันนี้ก็จะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากเรื่องดอกเบี้ยเหมือนกันก็คือ
พี่ก๊อฟจะหมด
Asian Property นะคะ AP แต่ยังไงก็ตาม AP เนี่ยมันเป็นหุ้นอสังหา คือหุ้นอสังหามันติดอยู่นิดนึงอ่ะไม่ใช่เฉพาะ AP นะมันทุกตัวในกลุ่มอสังหามันจะติดอยู่นิดนึงคือ
ใช่
มันจะเป็นหุ้นที่
เป็นยาก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันชอบเป็นแบบ step ขึ้นแล้วลงอะค่ะมันคือ
อืมอืม
มันขยับขึ้นแล้วก็ขยับลงอะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
การไล่ซื้อไม่มีความจำเป็นนะคะเพราะว่า
อืม
ตัวหุ้นอสังหาเนี่ยมันอาจจะยังติดว่าดอกเบี้ยที่ต่ำลงมันอาจจะทำให้กำลังซื้อดีขึ้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของต้นทุนดอกเบี้ยเขาลดลงก็จริงแต่ว่า เวลากำลังซื้อมันยังไม่ได้อ่อนแอทีมันยังไม่ได้แบบดีทีเดียวอ่ะมันก็เลยทำให้หุ้นอสังหาเนี่ยเป็นกลุ่มที่พี่ก็เคยเล่าให้ฟังว่าแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่ PE ต่ำ dividend สูงแต่ว่ามันเป็นหุ้นที่ ไม่ใช่เป็น growth stock อะค่ะดังนั้น
ค่ะ
เวลาหุ้นเหล่านี้มันจะขยับขึ้นอะมันจะไม่ค่อยแบบไปในทางที่เป็นแบบไปทางด้านบวกขาเดียวอะ แต่ว่าที่เลือกมาก็คือต้องขอเลือกอสังหาสักตัวหนึ่งแล้วกัน
อืม
ถ้าเลือกอสังหาก็ขอเลือกที่ AP แล้วกันนะคะดังนั้นเนี่ยกรอบแกว่งของเขาก็จะอยู่ประมาณสัก10บาทถึง10บาท20เป็นกรอบตั้งรับอะค่ะและด้านบนก็จะติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ๆสัก
ค่ะค่ะ
10.8 ไปถึง11บาท แล้วก็11บาทดูมีนัยยะสำคัญนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้ายืนเหนือกรอบนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นการปิดแกลบที่มีการปรับตัวลดลงมาสำหรับตัวของ AP อะค่ะแต่ว่าโทนใหญ่ๆของ AP ถ้าเทียบกับอสังหาตัวหลักๆอื่นๆเนี่ยมันมีกรอบแกว่งที่ดูเหมือนจะกว้างกว่าถ้า ถ้าไม่นับ SC Asset นะคะ ก็เลยแนะนำมาที่ตัวของ AP อะค่ะ
อืม เยี่ยมเลยพี่ก๊อฟ
จบแล้วค่ะ
แต่ True นี้สุดๆเลยนะฮะพี่ก๊อฟนะ
ก็แต่อย่างที่เรียนนะคะ
follow ต่อ
คือหุ้นเวลาเขามีการขยับเนี่ย เวลามัน break gap ที่คือกรอบที่มันพักตัวเนี่ย มันอาจจะเร็วช่วงต้น แต่ว่า นิสัยของหุ้นเนี่ยบางทีเราต้องรู้จักเขานิดนึงคือเขาก็จะมี
True โอ้ตัวนี้นิสัยยังไงฮะ
gap นิดนึง หมายความว่าคืออาจจะเล่นสัก50 ตังค์แล้วอาจจะพัก แล้วค่อยขยับแล้วพักอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางทีก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ cash balance credit balance เนาะไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวอะไรนะไอ้ตัวที่เป็น turnover risk อะค่ะดังนั้นเนี่ยลักษณะตรงนี้มันก็อาจจะทำให้หุ้นเนี่ยมันต้องมีการพักตัวบ้างนะคะ
อืมเพราะมัน week day นี่ overbought หมดเลย True ทางด้าน indicator <laughs> ค่ะ
ก็ต้องระวังหน่อยนึงคือบางทีเนี่ยพี่ก็อยากจะบอกอีกว่า
โอเค ค่ะ
วันที่เรา มั่นใจสุดๆก็ต้องระวังบ้างเหมือนกันค่ะประมาณนี้
กลัว นะ ค่ะ ได้ค่ะอ่ะก็ของที่มันขึ้นแล้วมันอาจจะขึ้นต่อนะคะธุรกิจผูกขาดธุรกิจแล้วล่ะทั้ง Advance และ True นั่นเองอ่ะ Advance ก็ all time high แต่ True นี่ยังอยู่ข้างล่างถ้าแต่ว่าพื้นฐานต่างกันเนาะพี่ก๊อฟเนาะแต่ในตัวธุรกิจเหมือนกัน
ก็ ธุรกิจก็ คือธุรกิจของ True เนี่ยมันมีความคาดหวังว่าภายใต้ผลประกอบการเนี่ยน่าจะทำให้ตัวของผลประกอบการหลังจากควบรวมกับ DTAC แล้วอะ มันน่าจะฟื้นเป็นกำไรได้จากที่ไม่เคยเป็นกำไร แต่ที่ผ่านมาตัวบรรทัดสุดท้ายยังเป็นขาดทุนนะคะนักวิเคราะห์เราบอกว่าเป็นขาดทุนแต่ว่าไอ้ตัวของ core profit margin เป็นบวกตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วละมันก็เลยทำให้ตัวของ True เนี่ยไต่ระดับเป็นไปทางด้านบวกแล้วก็ไตรมาสเนี้ยก็ถูกคาดการณ์ว่า core profit ก็จะเป็นบวกค่ะแต่เวลารายงานออกมาเนี่ยเป็นบรรทัดสุดท้ายมันจะเป็น loss นะคะขาดทุน
ได้ค่ะอ่ะก็เยี่ยมเลยนะพี่ก๊อฟกับข้อมูลความรู้ ในตลาดหุ้นไทยในตอนนี้นะคะ อ่ะส่วนนักลงทุนที่โหวตในวันนี้ส่วนใหญ่ก็ cheer up กันว่าตลาดหุ้นไทยอยากให้ยืนที่ 1,500 จุดนั่นเองนะคะก็ โหวตเข้ามา 77% เลยนะคะนักลงทุนเกือบ 100% นะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ก๊อฟนักลงทุนทั้งประเทศนะฮะอยากให้อินเด็กซ์ยืนได้
ค่ะ
1,500 จุดนั่นเองนะฮะ
ค่ะค่ะไม่มันต้องถามอีกอันนึงว่าต้นทุนถ้าสมมติยืนเท่าไหร่เราจะถึงต้นทุนของเราเนี่ย
ค่ะขอบคุณ โอ้โหมีนักลงทุนบอกโอ้ย 1,500 แล้วมาเดี๋ยวของพี่ไม่ไปไหนเลยราคาหุ้นพี่ยังอยู่ข้างล่างกันเลยได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นรายละเอียดนะคะกับคุณก๊อฟคุณวิริยา ลาภพรหมรัตนะ